กลับมาจุดเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งน้องๆตีน้อยชุดที่2นะคะ หมายเลข 14 ถึงหมายเลข 26 นะคะ เดินไปรับดอกไม้แรงเชียร์นะคะ จากท่านผู้ชมผู้ปกครองนะคะ ตอนนี้น้องๆกำลังเดินทางไปแล้วนะคะท่านผู้ปกครองเตรียมดอกไม้ให้ดีนะคะ
เชิญเลยครับ เรียนเชิญกรรมการนับดอกไม้ด้วยนะครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะ ค่ะสีแดงนะคะ200 บาทเท่ากับ200 คะแนน และสีชมพูนะคะ100 บาทเท่ากับ100 คะแนนนะคะ
ครับ 100คะแนนครับคุณนุ่น
ตอนนี้ท่านนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีของเรานะคะ ท่านนายกศักดิ์ชัยพิสารผลนะคะ รวมมอบดอกไม้นะคะ เป็นขวัญกำลังใจให้เหล่าบรรดาตีน้อยของเราด้วยนะคะ ในรอบนี้ ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
คุณนุ่นครับ ดอกไม้ที่น้องๆได้รับนะครับทั้งสองรอบนี้นะครับจะเป็นการตัดสินนะครับตัดสิน
ค่ะตัดสิน
รางวัลอะไรครับคุณนุ่นครับ
รางวัลขวัญใจนะคะ ชนะเลิศขวัญใจประชาชนนะคะ ซึ่งจะตัดสินจากคะแนนจากการนับดอกไม้นะคะ ที่ท่านผู้ชมผู้เชียร์นะคะ ที่เชียร์น้องๆตีน้อยในค่ำคืนนี้นะคะ และงานดีๆแบบนี้นะคะ คุณครูเอคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
ถ้า ไม่มีผู้สนับสนุนนะคะ ผู้บริหารเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะคะนำโดยท่านนายกศักดิ์ชัยพิสารผลนะคะ นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะคะ ท่านรองนายก เทศมนตรีเมืองท่านนายกเมืองเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะคะ
มนตรีเมืองราชบุรีครับ
ทั้ง3ท่านนะคะ ท่านเรืองชัยเนตรปฐมพร ท่านดร.ณัฐพลชินกูลกิจวิวัฒน์ท่านดร.นวเรศน้อยพาณิชย์นะคะ และเลขานุการท่านนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีทั้งสองท่านนะคะ
คุณนุ่นครับ
คะ
นับถอยหลัง5วินาทีครับ
ได้ค่ะ
5 4 3 2 1หมดเวลามอบดอกไม้ครับเชิญครับกลับหลังหันเลยลูกมา เดี๋ยวเราจะมีคณะกรรมการนะครับนับดอกไม้เป็นคุณครูนะครับจากโรงเรียนสาธิตพหลโยธินรามินทรภักดีเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับโดยการนำของท่านผู้อำนวยการอรุณีเจริญจิตรกรรมนะครับ เชิญครับ ว้าวได้ดอกไม้กันมาเพียบเลยหมายเลข14ถึง26 เอาแล้วครับเด็กๆครับ หนูเก่งมากวันนี้ หนูต้องยิ้มให้เยอะๆนะลูกนะยิ้มฟันขาวเลย เอาแล้วครับกรรมการกำลังนับดอกไม้อยู่นะครับ